สวัสดีครับ ผมสมาร์ทเดต คุณอีลอนนะครับผมแล้วก็ bill gates นะครับ ก็ขอบคุณ บล็อกนะครับ บล็อกโอนนี่นะครับถ้าผมอ่านงานปิดต้องขอไปด้วยนะครับผมนะก็ไปหาข้อความเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เอามาบอกกล่าวกันนะครับ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ แชทหลุดนะครับอีลอนมัสก์ปะทะ bill gates หลังเขาพบว่า เกต short หุ้นเทสลานะครับ โอเคครับ ก็กลไกของระดับเศรษฐีหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขามีความรู้นะครับ เช่นจอร์จโซลอสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลองศึกษาดูนะครับจอร์จโซลอสนะครับเผื่อว่าการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ออกข่าวร้ายเพื่อ short ของให้ราคาลงดิ่งหนักเราจะกำไร แต่เมาที่ซื้อในพอร์ต spot เนี่ยติดดอยแน่นอนนะครับไม่ใช่เมาคือหมายถึงว่าคนที่ลงทุนรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับที่พูดนะครับผม เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังนะครับ เรื่องนี้เริ่มจาก The New York Times นะครับผมเปิดเผยแชทระหว่าง elonmusk CEO Tesla และ bill gates ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ที่ตอนนี้มาเน้นทำมูลนิธิแก้ปัญหาโลกนะครับ โดย มาร์คเริ่มถามเกตว่าเขายังถือ short หุ้นเทสลามูลค่า 500 ล้านดอลลาร์อยู่หรือไม่ ซึ่งแปลว่าการลงทุนของเกตจะมีการกำไร หากหุ้นเทสลามีราคาลดลงนะครับผม เกตตอบเขา ว่ายังไม่ได้ปิดสถานะ short นี้ และบอกว่าต้องการชวนคุยเรื่องโครงการแก้ปัญหาโลกร้อน แต่ คุณอีลอนนะครับก็ ตอบปัดทันทีว่าไม่สามารถคุยกับคนที่กำลัง short หุ้นของเขาต่อไปได้นะครับพร้อมบอกว่าเทสลาคือบริษัทที่มีกิจกรรม จำนวนมาก ทำเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อนอยู่แล้ว <laughs> ผมนะครับระดับเขาคุยกันนะครับ คุณอีลอนมัสก์ยืนยันแชทดังกล่าวทางทวิตเตอร์เป็นของจริงหลังมีผู้สอบถาม แต่ไม่ได้เป็นคนส่งให้นิวยอร์กไทม์ โดยน่าจะหลุดจากเพื่อนของเพื่อนเขาอีกทีนะครับผมก็ บอกว่าเรื่อง short หุ้นนี้ไม่ได้เป็นความลับ เขาจึงถามเกตดูนะครับ ก็ขอบคุณครับผมนะก็ CNBC นะครับผมระบุว่าเกตเคยให้สัมภาษณ์เรื่องการ short หุ้นเทสลาเมื่อปีที่แล้ว บอกว่าเขาจะไม่พูดเรื่องการลงทุนแต่เขาคิดว่ามาร์คควรภูมิใจในสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะครับ ที่มานะครับผมก็มาอีกครั้ง CNBC นะครับภาพจากอินสตาแกรมของคุณอีลอนมัสก์นะครับอ่านตะกุกตะกักก็โอเคใจความสำคัญนะครับก็ เนี่ยครับผมแกอยากบอกว่าต่อให้กราฟมันขึ้นสูงแค่ไหนนะครับ ก็มีหลายคนที่ติดดอยอาจจะดอยยาวนานนะครับ แต่มีฝั่งหนึ่งที่เขาใช้เครื่องมือหรือว่า leverage หรือว่าเรียก future หรือตลาดค่าเงินตลาดอะไรแล้วแต่นะครับ ก็มีฝั่งหนึ่งนะครับ เช่นบิตคอยตอนนี้ที่ <coughs> 69,000 ดอลลาร์จะมีการที่ short sell หมายความว่าถ้ายิ่งลงหนักยิ่งลงยิ่งลงยิ่งลงอ่ะถ้าเขา short อยู่นะครับหมายความว่าแทงลงอ่ะถูกทางอ่ะเขามันลงก็เขาจะกำไรแต่ถ้าเกิดเขาแทงลงมันขึ้นเนี่ยสมมติว่าเขาแทงลงที่69,000นะครับมันขึ้นไป100,000 เขาก็จะขาดทุนทันทีเขาจะเติมเงินเติมเงินเติมเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันลงมาแบบนี้ถ้าเกิดเขาปิดทำกำไรแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนมาฝั่งเป็นฝั่ง buy เรียกว่าเช่น 38,000 39,000เนี่ยเขาอาจจะแทงขึ้นก็ได้นะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดมันลงไปเหลือ 30,000เขาก็ขาดทุน แต่ถ้าเกิดมันบินไปที่ 100,000 ดอลลาร์เขาก็จะกำไรนะครับดังนั้นแล้วเราก็ควรศึกษาไว้นะครับ leverage ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับไม่อยากแนะนำใครแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดคุณมีเงิน 10,000 30,000 บาทคุณซื้อทองได้1เส้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเงิน สมมติว่าคุณมีเงิน 30,000 บาท ซื้อทองได้1บาท1บาท1บาทหรือว่า 1 เส้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแค่ 5,000 หรือว่า 10,000 บาท คุณเทียบเท่ากับซื้อทองได้1บาทเช่นกันหรือว่า 30,000 เพราะว่าเราใช้อัตราส่วน leverage 1ต่อ 1 ต่อ 2 ต่อ 3 ต่อ 4 ต่อ 10 ต่อ 1 ต่อ 2,000 ก็แล้วแต่นะครับนี่คือมาให้ความรู้นะครับจะไม่ได้ชักชวนใครนะครับก็ให้ข้อคิดนิดๆหน่อยๆนะครับขอสิ่งที่ผมพูดไปก็อาจจะเอาคำผมไปศึกษาเพิ่มเติมได้ไปหาใน YouTube ไปหา Google นะครับผมก็เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณอยู่บนโลกใบนี้ในเรื่องของวงการเทรดหรือการลงทุนนะครับคุณต้องแยกตัวตนให้ได้นะครับว่าคุณ จะแบบซื้อขายขายแล้วประสบความสำเร็จ หรือจะซื้อแล้วลงทุนยาวๆ และประสบความสำเร็จ ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ยังไงก็อยากบอกว่าการซื้อขายเนี่ยผมคิดว่าคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือโบรกเกอร์ครับผมฝากให้คิดสวัสดีครับ